ครับวันนี้มาดูเนี่ยครับก๋วยเตี๋ยว เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวรถไฟ ก๋วยเตี๋ยวรถไฟ ผมก็ยังสงสัยว่าก๋วยเตี๋ยวรถไฟทำไมต้องมีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวรถไฟเดี๋ยวเราจะไปลองคุยกับเจ้าของคนที่ทำเมนูนี้นะครับแล้วก็มีตัวนี้ครับขายอยู่ในตลาดครับวาริชภูมิสุดยอดเดี๋ยวเราไปคุยกัน ครับผม ครับสวัสดีครับโจสวัสดีครับโจนี่เป็นคนที่ราชเพชรบุรี
สวัสดีครับ เป็นคนเพชรบุรีครับ
อืมมาอยู่วาริชภูมินานยัง
อ่าอ่าปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้วมีเมนูก๋วยเตี๋ยวรถไฟโอ้ขอชมอ่านี่นี่คือเมนูก๋วยเตี๋ยวรถไฟ
ครับผม
นี่ครับนี่ ทำยังไงครับก็คือ
อ่า มันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งครับ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ครับ
แต
อืม่
ตามชื่อมันอ่ะที่เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวรถไฟอ่ะก็คือว่าดั้งเดิมอ่ะคนแถวเพชรบุรีราชบุรีเขาจะทำก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วไปขายแถวสถานีรถไฟ
ครับ อืม เออก็เลยว่าก๋วยเตี๋ยวรถไฟเป็นเมนู
อ่า ใช่ครับทุกคนก็เรียกง่ายๆเรียกติดปากว่าก๋วยเตี๋ยวรถไฟครับ
อื มในส่วนเมนูก๋วยเตี๋ยวรถไฟนี่มีมีอะไรบ้างที่เป็นองค์ประกอบที่มีส่วนประกอบ
อ่าส่วนประกอบก็จะมีลูกชิ้นปลาครับลูกชิ้นแล้วก็มีหมูครับ
ครับ อ๋อจะประมาณนั้น
ส่วนตัวเส้นจะเคล้ากับอ่าเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อจะเป็นอย่างนั้นก็
จะมีรสชาติจะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็สามารถเติมเครื่องปรุงแล้วก็ทานได้เลยครับ
ครับ อ๋อจะประมาณนั้นนี่นี่คือเรามาขายในตลาดนี่เราเรามีมีราคาส่งไหม
อ่า ของเรามันก็จะ
หมายถึงว่า
ส่งก็ประมาณนี้อยู่แล้วครับเราไม่ได้ขายแพง
หมายถึงว่าห่อห่อละสิบห้า
อ่าราคาขายปลีกอยู่ห่อละสิบห้าบาทแต่ถ้าซื้อสามห่อจะราคาแค่สี่สิบบาท
ครับ สี่สิบบาท
ครับผม
อย่างเช่นแม่ค้าก็อยากนำไปขายตามหมู่บ้าน
ใช่ครับก็ได้ครับ
เราก็อืมเราก็จะเอาลดราคาให้นิดนึงอ่าปกติมันจะเป็นสี่สิบห้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมเยี่ยมยอด แล้วเราก็มีพริกมีอะไรให้ด้วย
มีพริกมีน้ำตาลให้ครับสำหรับคนชอบเผ็ด
อื มครับนี่คือ
คนชอบหวานอะไรนะครับ
อ๋ออีกอย่าง
เราก็ปรุงรสเป็นกลางๆไว้
อันนี้อันนี้โจทำเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับทำเองครับ
เยี่ยมยอดเลยผู้ชายคนเก่ง <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมและตัวที่เป็นห่อหมก
อ่าตัวห่อหมกก็เป็นห่อหมกของเมืองเพชรครับ
อันนี้ อ๋อ
อ่าเป็นห่อหมกปากกายครับ
ที่วาริชภูมิก็ได้ทานห่อหมกเมืองเพชรเป็นสูตรดั้งเดิมของตัวเองที่คุณพ่อคุณแม่พาทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อขายแค่
กระทงละสิบบาทครับ
หมายถึงถ้าเป็นสองอันนี้คือ
ยี่สิบบาทครับ
อ๋อเราขาย
ถ้าเป็นแพ็คจะยี่สิบบาทแต่ถ้าเป็นแบบนี้เลือกได้เลยเอาสามกระทงห้ากระทงได้หมดครับ
แต่ถ้าเป็นแบบนี้ อืมเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
อันนี้คือตัวโชว์ครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นตัวโชว์ก็ก็ขายยี่สิบบาท
ตัวโชว์ ใช่ครับ
แต่ว่าแค่ต้องโชว์ให้คนดูเนาะเป็นไงขายหมดทุกวันไหมครับ
ใช่ครับ ก็หมดบ้างไม่หมดบ้างครับแต่ส่วนใหญ่ก็หมดครับ
<laughs> ค่า ค่าเขากันไปเนาะ ก็เป็นเมนูที่น่ารับประทานเพราะว่าผมผ่านมาก็เลยเห็นว่าอ่าเป็นชื่อบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวรถไฟก็แสดงว่าเราเราทำก๋วยเตี๋ยวเป็นแบบสบายๆกินง่ายๆกินราคาถูก
ครับผมครับผม
แล้วเราก็เขาก็ไปขายตรงที่รถไฟ
ใช่ครับ
อืมอยู่แถวราชบุรีใช่ไหม
อ่า ระหว่างติดต่อกับราชบุรีเพชรบุรีครับสองจังหวัดเนี้ยจะมีกิน
อ๋อ เพราะ
สมมุติว่าถ้านั่งรถไฟผ่านราชบุรีจะมีแม่ค้า
ครับ
เดินมาขายริมรถไฟเลยครับ
อ่า
อ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลย
อ๋อจะเป็นประมาณนี้นี่นะครับใครที่สนใจ อยากรับประทานลองชิมก๋วยเตี๋ยวรถไฟ
ครับ
ห่อละสิบห้าบาทในตลาดวาริชภูมิสกลนครครับมีของแปลกๆอาหารมากมายเนาะ
ครับผม
นี่นี่คุณโจ
มาได้ทุกวันครับ
คุณโจเป็นคนเพชรบุรีใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็มาทำอาหารสไตล์ของเมืองเพชรบุรีเมืองราชบุรีให้รับประทานมีทั้งห่อหมกปลากรายสิบบาทสุดยอดครับก็เป็นเมนูที่อยากลองชิมใครที่อยากลองชิมอาหารไปที่แบบว่าราคาถูกเนาะหรือว่าราคาถูกนะครับก็มาลองชิมกันได้ที่ตลาดวาริชภูมิสกลนครสุดยอดครับเอา
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากคุณโจขอบคุณหลายๆครับผมเยี่ยมยอดครับสุดยอดขอบคุณมาก
ครับผมฝากร้านด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับวันนี้ครับช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเนี่ยครับ มาเห็นน้องโจขายก๋วยเตี๋ยวรถไฟห่อละสิบห้าบาทถามห่อสี่สิบแล้วก็ห่อหมกปลากรายทำเองครับสุดยอดผู้ชายคนเก่งน่าชื่นชมก็วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับก็อยากแนะนำเมนูนี้สุดยอดเลยก็อย่าลืมกดติดตามครับสวัสดีครับ